ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัว วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับชาปัญญาฟาร์มกลับไปตัดหญ้า มาไว้ให้งัวกินให้แล้วแต่เว้น โลดนะครับพี่น้องย้อนว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับฟ้าฝนกับบ่รู้ว่าสิตกยามใดนะครับแต่ตอนเฮาเฮ็ดเวียกกะแดดจัดๆนะครับพี่น้องครับแต่ทางนี้ทางนั้นก็บ่เป็นหยังนะครับถ้าฝนตกมานะครับงัวได้ย่างกลับขึ้นเข้าคอกก็สิมีได้มีแนวกินนะครับขันบ่ตก ให้เขาได้กินกะกินไปเลยครับพี่น้องครับ ให้อ้วนให้พี่ด้วยหญ้าไปโลดครับขันกินได้เท่าใดกินไปโลดนะครับครับ ก็ด้วย อ่าห่วงนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงที่ราคาวัว ตกต่ำนะครับและก็ตกต่ำมาอย่างยาวนานหลายปีดีดักแล้วนะครับ อ่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับช่วงที่ อ่าช่องทีวีเพิ่นไปลงตลาดนัดทั้งสุรินทร์นะครับ มันก็เฮ็ดให้ราคางัวกระเตื้องขึ้นมาได้น้อยๆนะครับและก็ค่อยๆขยับขึ้นมาว่าดีขึ้นน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งนะครับก็ยังว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับรวมถึงการระบายออกของอ่านายฮ้อยจากทางเวียดนามนะครับเพิ่นก็ซื้อหลายนะครับทั้งวัวทั้งควายนะครับเพิ่นก็ ระบายออกให้เฮาได้หลายคักเลยนะครับแต่พี่น้องบัดพ่อมามีข่าวมีผู้ติดเชื้อแอนแทรกเสียชีวิตนะครับกะเฮ็ดให้การซื้อขายมันชะงักไปชั่วคราวนะครับการส่งออกลาวกับปิด ทางผ่านนะครับปิดด่านบ่ให้ขนย้ายงัวควายจากประเทศไทยผ่านไปยังลาวนะครับมันก็ทำให้การระบายออกรวมถึงการส่งออกการซื้อขายมันชะงักลงนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะเปิดด่านให้เคลื่อนย้ายได้แล้วนะครับพี่น้องครับ งัวกับราคาตกมาหลายปีคือว่านั่นแหละครับพี่น้องก็ย้อนก็ย้อนว่าอุปสงค์อุปทานนะครับอ่างัวมันหลายกว่าความต้องการซื้อนะครับงัวมันก็เลยราคาต่ำนะครับ ราคาเนี่ยเฮาผู้เลี้ยงนะครับมันก็ราคาตกมาโดนดีครับนะครับตั้งแต่ สิบ่ปีหกห้าพุ่นติพี่น้องครับปีหกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดนะครับสี่ปีแล้วนะครับอ่า ข้าวเนี่ย เฮาผู้เลี้ยง ก็จะเกิดคำถามในใจนะครับ ว่าถ้าราคาวัวมันตกต่ำแบบนี้นี่ เฮา เซาเลี้ยงงัวดีกว่าบ่นะครับหลายท่านหลายคนเป็นคำถาม ในใจเจ้าของเลยนะครับหลายท่านหลายคนบ่ได้เป็นคำถามนะครับ ตัดสินใจไปแล้วเซาเลี้ยงไปแล้วนะครับหลายท่านหลายคนได้คำตอบไปแล้วนะครับว่า สู้ต่อเลี้ยงต่อนะครับแต่ขันสิถามชาปัญญาฟาร์มนะครับชาปัญญาฟาร์มกะ คือเห็นครับพี่น้องครับเฮากะเลี้ยงต่อไปนะครับ เพราะว่าหยังตีนะครับ ด้วยต้นทุนการเลี้ยงของเรานะครับมันบ่ได้สูงนะครับเฮาก็มีแปลงหญ้าแปลงปล่อยแปลงปลูกนะครับเฮาก็ลงแห้งตัดหญ้าไม่ให้งัวกินนะครับ ค่าอาหารของงัว ที่สิใส่อีหลีก็เป็นในช่วงที่อ่ามันขาดแคลนหญ้าในช่วงหน้าแล้งซ้ำนั่นนะครับเฮาบ่ได้ลงทุนหลายนะครับก็ยังพอสู้ไปนะครับเพื่อรอจังหวะและโอกาส รอเวลารอราคานั่นนะครับแต่พี่น้อง คัน พี่น้องสิเลิกเลี้ยงงัวนะครับ มันก็สิ อ่า เสีย หลายๆอย่างนะครับพี่น้องครับ เอาว่าในข้อที่หนึ่งนะครับ คันเฮาเซาเลี้ยงงัวแล้วเฮาบ่เลี้ยงต่อนะครับ เสียแท้ๆเลยคือ การ ขาดทุนครับพี่น้องขาดทุนย้อนเฮาเลี้ยงงัวมาหลายปีเนาะครับบัดฮอดยามสิขายมันบ่เป็นราคานะครับเฮาลงแรงไปเท่าใดลงค่าอาหารไปเท่าใดค่ายาเท่าใดนะครับค่าผสมเท่าใดนะครับค่าเสียเวลาเท่าใดนะครับค่าลงเรือนเท่าใดคันเฮาสิ เลิกเลี้ยง ไปเลยนะครับขาดทุน แท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ ในส่วนของข้อที่สองนะครับมันสิเสียคักๆเลยคือ เสียโอกาสครับพี่น้องครับคันเฮาเซาเลี้ยงเนี่ย มันเสียโอกาสคักอีหลีนะครับพี่น้องครับก็ด้วยวัฏจักรของราคาวัวนะครับมันมีขึ้นสูงสุดและก็ขยับลงมาจนฮอดต่ำสุดและก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นไปค่อยๆลดลงมาค่อยๆขึ้นไปจนสูงสุดอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับมันเป็นวงจรวัฏจักรตาม อุปสงค์และอุปทานนะครับย้อนงัวมันมีหลายนะครับแล้วความต้องการซื้อมันน้อยนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ราคางัวตกต่ำนั่นแหละครับพี่น้องแต่บัดที่เนี่ยพอคนเลิกเลี้ยงมากๆนะครับคนเลิกเลี้ยงหลายนะครับ งัว มันสิเหลือน้อยลงครับพี่น้องบัดฮอดมื้อนั่นนะครับผู้ที่เลิกเลี้ยงบ่มีงัวขายนำหมู่เด้ครับพี่น้องมื้องัวมันราคาดีนะครับบ่มีงัวขายนำหมู่นะครับบัดที่นี่พ่องัวราคาดี อยากเลี้ยงอีกบัดนี้ไปซื้องัวมาเลี้ยงนะครับ ก็ไปซื้อตอนนั้นราคาดีมาเลี้ยงฮอดจังหวะเจ้าของสิขายราคาถูกอีกล่ะนะครับ กาสิขาดทุนอยู่แบบนี้เจ๊งอยู่แบบนี้อยู่บ่เซานะครับเพราะฉะนั้นคันสิเลิกเลี้ยง ในช่วงที่มันราคางัวตกต่ำนะครับ เพื่อ ให้เลือดเฮามันหยุดไหลนะครับบ่ให้มันได้เสียรายจ่ายกับการเลี้ยงงัวที่บ่เห็นอนาคต ข้างหน้าเนี่ยคันสิเซาเซาไปเลยครับพี่น้องครับคันมันราคาดีมาอีกก็อย่าไปซื้อมาเลี้ยงครับคันสิเซาก็เซาไปโลดนะครับอย่าไปซื้อมาเลี้ยงยามมันแพงนะครับขาดทุนเบิดปีนะครับซื้อยามแพงมาถ่าจังหวะสิมาขายแพงขึ้นไปอีกมันยากนะครับพี่น้องครับคนที่อยู่รอดอยู่ได้เขาเลี้ยงมา เง่านั่นแหละครับพี่น้องครับมันก็ถัวกันไปปีได้ขายได้แพงคักๆปีอ่ามันถือคักๆก็ถัวเฉลี่ยกันไปนะครับแล้วบัดที่เนี่ยคนที่เลี้ยงต่อนะครับก็จำเป็นครับพี่น้องจำเป็นที่จะต้องปรับตัว ไปตามสมัยนะครับปรับหยังได้ต้องปรับนะครับในข้อที่หนึ่งเลยนะครับปรับ วิธีการเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับเขาเคยให้กินอาหารข้น หลายๆก็อาจสิเหลือน้อยๆไปเติมหญ้าให้หลายขึ้นนะครับหรือว่าคันอาหารข้น ที่เฮาใส่อยู่มันแพงเฮาก็จำเป็นที่จะต้องไปค้นหาสูตร ของอาหารที่มีโปรตีนที่สูงเท่าเดิมแต่ราคา ต่ำกว่าเดิมนะครับสิเฮ็ดอาหาร ผสมอาหารให้งัวกินเองบ่นะครับหรือว่าคันมันอาหารข้นมันแพงอาจสิลดมาใช้เปลือกมันล้างมายีดกากมันล้างมายีดนะครับคนที่เคยให้เปลือกมันล้างมายีดกากมันล้างมายีดนะครับการเลิกให้มาให้เป็นหญ้าสดเป็นฟางหมักเป็นหยังก็ต้องปรับตัวนะครับในการลดต้นทุนนะครับเคยจ้าง ค่าแรงหลายๆก็จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองเข้าไป ทำงานให้มากขึ้นนะครับเพื่อลดรายจ่ายในค่าแรงนะครับก็จำเป็นที่จะต้องปรับลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับพี่น้องและข้อที่สองนะครับเราจำเป็นที่จะต้อง ปรับเปลี่ยนช่องทางการขายนะครับ แม่นอยู่พี่น้อง บางท่านบางคนนะครับเฮาเลี้ยงงัวแบบสบายๆนะครับเอางัวไปหน้าน้ำนะครับกระจูงไปหน้าไปลามอยู่หน้ากินหญ้าน้ำ คันแท้กินนากินหญ้าน้ำไห้น้ำสวนนะครับกินหญ้าน้ำข้างทาง แล้วบัดที่เนี่ยเฮาก็ล่อแต่ในห้อยเขามาให้ราคานะครับเขาให้เท่าใดกะฉันเลี้ยงซ้ำนี่ฉันขายเท่าใดกะ เป็นกำไรเบิดนั่นแหละกะอย่าไปคิดว่าจังสั่นนะครับ เพราะราคางัวมันต่ำอะคักเขาสิมาบีบเฮาเท่านั้นเท่านี้มันบ่คุ้มค่าเฮาสิจูงซ้ำนะครับบางเทื่อนะครับอ่าเฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับช่องทางการขายนะครับเฮาขายออนไลน์ได้บ่นะครับเฮาสร้าง Facebook มาโพสต์ขายได้บ่นะครับเฮามีกลุ่มอำเภอกลุ่มตำบลโพสต์งัวเฮาลงไปขายได้บ่นะครับเฮาร่วมหมู่ร่วมโตร่วมพวกร่วมฝูงนะครับ เอาซื้องัวไปเชือดเป็นเขียงหมู่บ้านเขียงตำบลได้บ่นะครับเฮาก็ต้องมีช่องทางการขายนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิถาแต่ ในห้อยเขามาให้ราคา ยามนั้นก็ว่า โอ้ยเขามากดราคาเขามากดราคานะครับเอาว่า เอางัวไปตลาดนัดค่า เข้าตลาดนัดตัวละสี่สิบบาทเนี่ยเอาไปเองเบิ้งครับพี่น้องครับเอาไปเองครับไปห้องราคาเอาเองนะครับ คันสิว่าเขามากดราคานะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ตัวเจ้าของเองนะครับอย่าสะให้อ่าคนมาเอาเปรียบเขาได้คือว่านั่นแหละครับพี่น้องในส่วนของข้อที่สามนะครับเฮาอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตลาดของการเลี้ยงนะครับเอาว่ามาเลี้ยงงัวงามงัวแดงๆมันตันนะครับ เคยตัวละสองแสนสามแสนสี่แสน กะเลี้ยวแต่หัวมันนะครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงอุบัติการราคาวัวนะครับบัดที่นี่มันกลับเข้ามาสู่โลกความเป็นจริงนะครับงัวทุกตัวมันกับเบียดเบียดเนื้ออิงอิงเนื้อนะครับงัวแม่พันธุ์ก็สิสูงกว่าราคาเนื้อไปนิดน้อยนะครับแต่ร้อยเลี้ยงคนเลี้ยงบ่ค่อยมี บัดที่นี่เฮาสิเฮ็ดจังไดล่ะครับพี่น้องครับในเมื่อตลาดมันเปลี่ยนนะครับตลาดมันต้องการเป็นตลาดเนื้อวัวที่ยังขายได้ราคาดีที่สุดในตลาดนัดก็คือวัวอ้วนนะครับวัวอ้วนเวียดนามซื้อสู่ตายนะครับเอาว่าหอดมีข่าวจนหอดตีกันหยาดหยาดงัวหยาดควายกันพุ่นนะครับพี่น้องครับที่เห็นในคลิปนะครับตลาดชุมชนบ้านชาตินี่แหละครับตลาดบ้านชาติอำเภอพ้นนี่แหละครับจนเจ้าของตลาดเพิ่นได้ไปห้ามนะครับนั่นแหละครับพี่น้อง คันมัน อ่าร้อยเลี้ยงไปยาก สิไปเลี้ยงเว้เนื้อสิเลี้ยงสายพันธุ์ใดนะครับ แล้วคันสิเลี้ยงขุนพรีเมียม สิเฮ็ดแบบใดนะครับช่องทางหาความรู้บ่อึดบ่สนะนะครับ พิจารณาตัดสินใจเลือกเอาเองนะครับเงินในถุงส่งพี่น้องเป็นเงินพี่น้องนะครับ อย่าให้ผู้อื่นมา ตัดสินนะครับอย่าให้ผู้อื่นมาตัดสินเอาตัวเองเอาความรู้ตัวเองเอาความเชื่อมั่นความมั่นใจของตัวเอง ลงมือเฮ็ดนะครับอย่าสะ ไปเฮ็ดตามเขานะครับเฮ็ดตามเขาเฮ็ดตามกระแสเจ๊งเบิดปีคือเคยเห็นนะครับพี่น้องครับกะมา เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับแล้วก็อยากสิให้พี่น้องอ่าคอมเมนต์เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยน ร่วมพูดคุยกันนะครับ ราคางัว มันตกต่ำนะครับ เฮาเซาเลี้ยงงัวดีกว่าบ่นะครับหรือเฮาสิปรับเปลี่ยนไปเลี้ยงงัวเว่ใดตลาดใดนะครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แบบฉันมิตรนะครับพี่น้องครับสำหรับ อี พี นี้นะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอนะเสมอมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชาปัญญาฟาร์มด้วยนะครับอาจจะมีเสียงลมแรงรบกวนบ้างก็ต้องขออภัยนะครับชาปัญญาฟาร์มเราเป็นช่องที่ไม่ได้ใช้ไมค์นะครับเข้าอาศัยเสียงเว้าดังกากากก็กากไปก่อนนะครับ <laughs> ก็ใส่แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันใน อี พี ต่อๆไปครับสวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม